เอาขอเสียงเน้นๆ
ใช่ ก็ส่วนมากก็
มันคือกินมีแต่แซ่บ <laughs> นี่ยำแก๊บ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 อยู่ นี่เขาสปอนเซอร์แชท ดีเถอะว่ามีสปอนเซอร์
อะไร
กูไปไหนเขามีแต่คนไล่หนี <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่า
รุ่นเก่าเนาะ
รุ่นเก่า
ถ้าใครไม่มาคือกันไม่ได้แล้วอ่ะเหลือนิดเดียว
ต้อง limited มากี่คันพี่
มาสองคันมากับเพื่อน
พี่เขาเอาด้วยไหมพี่เขารู้จักผม
นะ
พี่เขารู้จัก
เขาแฟนคลับเลยเขาว่า ใช่เพราะว่าเห็นไอ้ภูค้อไง
อ๋อ
เก้าง่อมอ่ะ
เอามาพี่
เดี๋ยวไปเรียกแม่ก็เดินไปให้เขาเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวผมเดินให้
10 นาทีผ่านไปมันยังกินไม่เสร็จ ขนมรุ่นนี้กินแล้วหยุดไม่ได้เลย
ใช่
หอมไง โฆษณาต้องเข้าแล้วนะรุ่นเนี้ย
<laughs> ในโชว์สิโชว์สิเขาบอกขอโฆษณา
ไทยเหรอ
ซูมซูม ซื้อมาจากไหนวะ ดูครับ ดู วิธีการหย่ำที่ถูกต้อง
ไอ้ช่วง
นี่
ช่วงนี้ช่องพี่บูมฮะ
ไม่ผม
โอ้ยแสนวิวไปแล้วผมยังไม่เคยแตะแสนเลย <laughs> ดราม่าคลิปเดียวดังเลย
ไม่มีเจตนาด้วยซ้ำคลิปนั้นน่ะ
จริง ๆ มันไม่ได้มีอะไร
บ่มี
ว่าไม่
เพราะว่าเราก็เป็นคนขี่เองด้วยไหม
เออแล้วพี่แล้วแบบถ้าสมมติมาส่องโปรไฟล์คนโพสต์อะคนแชร์คลิปก็พี่ก็ขับเองดีไอ้เหี้ยมันเสือกดราม่าเฉย
ไม่เขาไม่สนใจหรอก เขาก็แห่กันมาเนาะกูเพิ่งรู้จักคำว่าทัวร์ลงก็ตามเขาไว้แหละ เครียดอยู่ได้อย่าว่าเครียดเอ้าผมมาด่ากูยังวะโคตรแม่งเลย
เดี๋ยวว่าอย่างสายพี่สายผมอะภาพสวย
อืม
โอ้โห จบ
เราต้องวัยรุ่นอินโด
พี่นะพี่เขาถ่ายสวยกว่าฉันอีกนะเว้ย ถ่ายแบบถ่ายสวยมากอะภาพคมทุกดอกอะ นั่นแหละ100 วิวเหมือนกัน <laughs> แก๊งเดียวกัน
ไม่วะมันเข้ายากเหรอวะ
เขาแบบเราไม่ใช่ตลาดวัยรุ่นที่เขาจะดูกันไงส่วนมากก็
เราไม่ใช่
ถ้าเราขี่ X Max ขี่ Forza อย่างเงี้ยเพราะรถมันเข้าถึงง่าย แล้วคุมเขาใหญ่ถูกไหม
ADV เพิ่งมาตีตลาดเองจริงๆอะ
มึงดูราคาเหมือน2เท่าของ Ford สองเท่าครึ่งของ Forza เนี่ย เจ็บอยู่ดิ
เผลอเผลอพี่เขาถ่ายวิดีโอ
ฉันไม่ได้มองกล้องพี่เขาเลย
เออต้องเผลอต้องเผลอ
กูเห็นมึงงำที่มัน10กว่านาทีแล้วแป๊ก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 อย่างนี้แหละ
หนูแฮมสเตอร์เหรอ
พี่แฟนพี่เขามาหาในน้องฟิงนะไม่มา
ไกลอยู่
เห็นเดินชวนพอดีนะก็เลยมา เต็นท์เขาสวยนะอันนี้ โอ้สามคนสบายเลยเนี่ย
ใช่พี่มันดูเหมือนแคบแต่มันกว้าง
อันนี้คือรุ่นอะไรนะคลาว
Naturehike อะไรนะมองก้าสาม
สาม
สปอนเซอร์ไหมอันนี้
ซื้อ
ทุกอย่างเรียนหมดพี่
ในไทยมันไม่มีอะรุ่นเนี้ย ทั้งถัง
แล้วก็ติกแบกมายังไงวะ
อ๋อไม่ได้เอามาซื้อมาโหหลุดธีมเลยหลุดธีม
โอ้ ตก
เช่าเช่า
ตกใจหมด
ของ
แม่งแบกกระติก
เกียร์สีไม่ลงอะเดี๋ยว
เออแป๊ดมาเลยนะไม่ได้ชมพูธรรมดาด้วย
ไม่รู้2 เดือนแล้ว
ที่เล่นชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ต้นสิงหา
ผมเหรอ
เออ
คุกคุก
ฮะ
คุก
เออลืมแล้ว
เธอพูดจะเอาไอ้นี่ออกก่อนเนี่ย
มันเพลินหยุดไม่ได้ อยากกินส้มตำ
พูดเอาคลิปนี่แหละลงยำ 10 นาที
เอออยากกินส้มตำ
นี่แหละปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเดี๋ยวเอาเอฟเฟกต์ใส่
พี่เรียนพวกนี้มาปะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ไม่
เรียนอะไรมาครับ สวัสดีครับ
เรียนมนุษย์อิง
มนุษย์มนุษยศาสตร์
เออ
ภาษาอังกฤษ
ใช่
อ๋อมขเนี่ยเหรอพี่
ใช่มข
อืม เป็นคนขอนแก่นเลยปะ
ไม่ศรีสะเกษ
อ๋อ นั่งก่อนรีบปะล่ะ
ไม่รีบ
ไม่รีบนั่งก่อน
ไม่แต่แบบมันเป็นเกรงใจสถานที่เขาเจ้าแหม ร้านกาแฟอะไรก็ไม่มี
ก็ไปถามเขาดูก่อนเขามีอะไรขาย
ไปถามแล้ว
อ๋อผมบอกเขาไว้แล้วว่าพวกพี่จะมา
อ๋อ
ขึ้นผ่าตัดด้วยกันไง
เป็นไงสนุกไหมผ่าตัด
ได้อยู่เนี่ย
เอาคันเล็กไปใช่ไหมเอาคันใหญ่ไปมึงหนักกว่าเดิมอีกโคตรบรรลัยบอกให้
ใช่ครับ
ยิ่งคันเล็กยิ่งดีอ่ะผ่าตัดอ่ะ
อันเล็กแบบเหินได้เลยไง เอาไหม
เอาเดี๋ยวคุณหยุดไม่อยู่ <laughs> ขอบคุณขอบคุณ
อ่าอย่า tie-in
อะไรมา
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไม่เข้า
ไม่ได้
ช่วงนี้เก็บทุกเม็ด ได้ชื่อคลิปแล้ว
เอาคนอื่นแล้วเธอ
ชื่ออะไร
น้องอ่ะ
ระวังล้มนะสมอลูก
ระวังนะลูก
ได้ชื่อคลิปแล้วคลิปชื่อคลิปว่า ไอ้ยูทูบเบอร์แดกไม่ทันตะวัน10 นาที รวด
น้ำโขงระวังนะลูก
แตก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 เนี่ยเอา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 
น้ำโขง
เอาเอา
ไกลมาแต่ไกลเลย
น้ำโขงสวัสดีครับก่อน
เอาเอา
โขงน้ำโขงสวัสดีครับก่อน
อ๋อที่มา
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ลูก
ทางนี้ครับ
สวัสดีครับก่อน
วายใครแล้วพี่นอนอีกคืนหนึ่งนะเนี่ย
มันลื่น จับไว้
พอแล้วเธอ
มันอยู่ไม่ได้จริง
มีหลีคุณลงเนี่ยคลิปนี้ คุณลงแน่ๆไม่ต้องห่วง
น้ำโขงไปอยู่กับพี่นตินดิ พี่นตินรอน้องด้วย
ไหลลงไปนี่เกิดใหม่เลยนะน้ำโขง
สไล
โอ้ยลูกผมมาอีกคนนี่ครบแก๊งเลยสวัสดีครับ
นี่ดิแฟนคลับแฟนคลับ หลอกกูไปเชือดก็เพราะพวกมึงนี่แหละ เพราะพวกมึงเลย
อะไรนะไอ้ที่เราไปเองเหรอ
ตอนนั้นลงใต้พี่ก็ไปนี่นะสมุย
ยังไม่ได้ไป
อ้าวเหรอพี่ไม่ไป
ยังไม่ได้ไป
ที่ผมไปไหนวะผมไปพังงาหรือไปเบตงพี่ไปสมุย
อย่าเด้อเกิดใหม่เด้อเกิดใหม่เด้อ
เหมือน
เต้นอะไรนะเต้นอะไรนะ
เนเจอร์ไฮ
เออเผื่อได้โฆษณาเอาพูด
มองก้าสามเขาไม่เข้า
ไป
มีหน้าเพจไหมมีเพจไหม
เข้าไป Naturehike Thailand เลยค่ะพี่
ในกลุ่ม
ขึ้นเลยค่ะ
มันต้องหาในกลุ่มมีคนที่เข้ามา
เทพูดเลยพี่แจ้
เอาเผื่อสปอนเซอร์เข้าเร็วๆเลยไทยนี่จะไปลง ทั้งเม็ดทานตะวัน
เนเจอร์ไฮมองก้าสาม
ทั้งไอ้นี่ทั้งเต็นท์เอาพัดลมด้วยพัดลมรีวิวพัดลมหน่อย
เอ้ยรีวิวไปแล้ว
เอา <laughs> บ่ได้เบิ้ง
เมื่อวานไลฟ์สดทุก
เมื่อวานไลฟ์สด
ทุกอย่างยังผ้าเช็ดตัวพี่
อยู่ดีก็มีคนดูเลย
อันนี้มีสัญญาณ
เอ้ยผมฝากไอ้ติดรถด้วยครับพี่ ติดแล้วมันต้องมีประสบการณ์นะรุ่นเนี้ย
ไอชิบหายมึงพูดซะน่ากลัวเลย
ถ้าติดดีอาจจะกิ้ง
ไม่พวกนี้น่ะมันพา
ผู้ใดพูดดีๆเด้อ
ใครเชื่อใคร
พูดดีๆเด้อ
กระจอลา
พูดดีๆเด้ออย่าเด้อ
อันเพจนี้มันขึ้นมาแล้วเราขึ้นได้พะนะเหมือน
ที่ไหนอ๋อไอ้นั่นน่ะนะ
ชื่ออีอย่างว่าที่เขาไป
ไอ้นั่นไงภูก้าง้อมไง
ไล่ลุงน
เออไล่ลุงนำ
ไล่ลุงนำ
เลยละ
ไอ้อันนั้นไง
ไม่ผมไปไม่ถึงผมลงมาขึ้นรถ
พี่อ่านรีวิวอยู่พี่เห็นรีวิวอยู่เว้ยเขาเก่งกว่าเขาเด้อสนอก เขาเก่งกว่าเด้อดอกเขาขึ้นได้โอ้ยจะเป็นภาพผู้เฒ่ามาเฉียด ผู้เฒ่าก็มูได้สูงเนอะ
นู่นเดียยกล้อ
สม
คนยกล้อเนาะ
อันนี้ยกล้อแล้วนี่
ไหนเอา
ตีนระวังด้วยลูก
น้ำโขงกินยังครับลูก
มันนั่งกินนี้มา 20 นาทีแล้วตอนเนี้ย กูก็นั่งถ่ายมันกินอยู่เนี่ย
ก็ยังไม่หมดถุงนะ
โอ้ยเสื้อผ้ากระเชียวมาต้นเนาะ
ก็จะเอาช่องอะไรมั่ง
สุไทยไบเกอร์กับ อะไรวะเดี๋ยวพาเที่ยว
ลูกของขึ้นได้เลย
มากเลย ไปเล่นสวิงกับพี่นาตินไป
สวิงอะไรกันวะ เนี่ยได้คอนเทนต์แล้วไอ้เหี้ยนี่นั่งกิน
นาตินพาน้องมาเล่นสวิงไป
อ๋อพี่ลองกินหน่อย หลุดไม่ได้
เม็ดทันตะวัน กินต่อไป เอาจริงเนี่ย
ไหน
พอละ ยิ้มยัง
ยัง
ยังอีก
อ่ะพี่แจ้
อ่ะผมให้
อ่ะโฆษณาโฆษณาหน่อย
เนี่ยครับ
จากช่องไหนครับ
ช่อง Baby Biker อันนี้รุ่นเก่า อันนี้ limited แล้ว ถ้าไม่เจอไม่ได้
เอาเจ้าของเพจไม่มา
<laughs> อันนี้รุ่นใหม่